สวัสดีนะครับ วันนี้มาดูเขาทำข้าวใต้น้ำกันนะ เขาดึงน้ำท่วมเลยนะ มิดยอดหมด เขาบอกว่ามันหนีหญ้าหนีอะไรทัน นู่นนะ ยาวไปถึงนู้น ข้าวใต้น้ำ ไม่รู้จะได้ผลเปล่า เห็นเขาบอกมันได้ผลกันดีนะแถวบ้าน ข้าวใต้น้ำนะ เจอกันคลิปหน้านะครับ